สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกหก นะ เรามาดูกันว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนใน เอ่อ เดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ แปดเหรียญ Nine of Cups สองไม้ King of Swords หกดาบ ห้าเหรียญ King of Cups Page of Cups Queen of Swords และ Strength นะคะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวราศีมีนประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ ไพ่พลังงานของคุณคือแปดเหรียญนะ แปดเหรียญตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ take care ดูแลเอาใจใส่คนรักเป็นอย่างดีนะ คุณเป็นคนที่คอยแบบว่าประคับประคองดูแลความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายนะ เอ่อ ทำไอ้สิ่งนี้นะคะ ที่ทำให้คนรักอ่ะ เอ่อ หลงเสน่ห์ในตัวคุณนะ อีกในหนึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองปั่นเงินนะคะ คือว่าเป็นช่วงเวลาที่งานเข้างานเยอะนะ ทำให้มีเงินเข้ามานะคะ และถ้าเป็นธุรกิจที่คุณทำก็จะได้ผลกำไรตอบแทนนะ ในเรื่องของแปดเหรียญนะคะ เป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวของชาวมีนก็ได้นะ Nine of Cups นะคะ ก็มองว่าพลังงานของคุณในตอนนี้กับคนรักนะ เป็นช่วงเวลาที่มีความหวาดระแวงกันในความสัมพันธ์นะ เหมือนกับว่า เขากับคุณอยู่ในช่วงระหองระแหงกันก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่ามีพลังงานของหกดาบ เหมือนกับคุณทั้งคู่นะ เป็นช่วงเดือนเมษาเป็นหน้าร้อนนะคะ มีทั้ง Queen of of Swords นะคะ แล้วก็ King of Swords ขึ้นมานะ ราชาดาบ ราชินีดาบขึ้นมาคู่กันเลยนะคะ เหมือนคุณทั้งคู่หันหน้าเข้าหากันแล้วมันมีแต่ความร้อนนะ เหมือนกับพูดนิดพูดหน่อยก็มีปัญหา มีปัญหา มีประเด็นกันนะคะ ของชาวราศีมีนในช่วงนี้เนาะ ในหลายๆคู่นะคะ ในหลายๆคู่ก็เป็นไปได้ว่า เอ่อ มีการงอนกัน มีการโกรธกันมาก่อนหน้านี้นะ หรือว่าอยากจะหยุดพักความสัมพันธ์นะคะ เหมือนหยุดคิดทบทวนนะว่าเรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อจากนี้นะคะ หรือว่าจะสามารถไปต่อกันได้ไหมนะ เพราะว่าอะไรคุณน่าจะงอนกันในเรื่องที่เขาไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่คุณนะ เพราะมีพลังงานของห้าเหรียญขึ้นมานะคะ พลังงานของความรักที่ขาดการดูแลเอาใจใส่รู้สึกเหงา รู้สึกอ้างว้างนะ รู้สึกว่ามีแฟนก็เหมือนไม่มีนะคะ ในข้อนี้ก็ทำให้เกิดการงอนกันได้นะ สำหรับชาวราศีมีนในหลายๆคู่นะคะ อ่า แล้วก็บอกเลยว่ายังไงแล้วนะ คุณทั้งคู่นะ โกรธกันงอนกันก็เป็นช่วงชั่วพักชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ ไม่ถึงขั้นที่จะ move on ออกจากกันจริงๆนะ อาจจะมีแบบในหลายๆคู่อาจจะมีงอนกันขั้นรุนแรงก็ถึงกับไม่พูดกัน ในหลายๆคู่ก็อาจจะมีแค่งอนกันนิดหน่อยแล้วก็กลับมาดีกันนะคะ พลังงานของสองไม้นะก็ยิ่งขึ้นมายืนยันนะคะ ว่ายังไงแล้วเนาะคุณทั้งคู่นะยังมีโอกาสที่จะกลับมาเคลียร์ใจกัน และมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลร่วมกันด้วยนะคะ อีกในหนึ่งก็เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองนะต้องเดินทางติดต่อประสานงานบ่อยจนไม่มีเวลาให้กับคนรัก ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ด้วยพลังงานของสองไม้นะ ก็บอกเลยว่ามีเกณฑ์การที่คนเอ่อคู่ที่โกรธกันจะกลับมาคืนดี return กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ แล้วมันจะทำให้เอ่อมันเหมือนเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ King of Swords Queen of Swords นะคะ ก็บอกเลยอย่างที่ Mika บอกนะว่าลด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 ความตึงเครียด ลดลดความแบบเอาแต่ใจตัวเองของคุณทั้งคู่นะคะ เพราะมองแล้วว่ามันเหมือนกับเป็นสถานการณ์ที่ไม่ยอมกันน่ะ ที่ไม่ยอมเอ่อลดลาวาศอกให้กันนะคะ เหมือนกับว่าเอาแต่ใจตัวเองกันทั้งคู่เนาะ แล้วมันจะทำให้มันความรักความสัมพันธ์มันตึงเครียดนะคะ ก็บอกเลยว่าเกิดความเบื่อหน่ายคนรักขึ้นมานะ ในหลายๆคู่ ในหลายๆคู่นะคะ สำหรับชาวมีนนะ เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกเบื่อคนรัก รู้สึกว่าเขาไม่เป็นอย่างใจคุณ เออ แต่อีกในนึงนะ คุณก็อาจจะไม่เป็นอย่างใจเขาเช่นกันนะคะ มันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้เนาะ มันระหองระแหงกันนะ King of Cup เข้ามานะ ก็อย่างที่ Mika บอกนะคะ ขึ้นมาคู่กันกับ อ่า Nine of Cup นะ ก็เหมือนกับว่าเป็นพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ในช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์หวาดระแวงสั่นคลอน เหมือนกับมีการ เอ่อ คิดนึกไปถึงว่าคนรักจะรักคุณเหมือนที่คุณรักเขาไหม ความสัมพันธ์เนี้ยมองว่าคุณทั้งคู่คิดเหมือนกันนะคะ เพราะพลังงานขึ้นมาคู่กันนะ เหมือนเขาก็คิดว่าคุณรักเขาจริงๆหรือเปล่า ตัวคุณเองก็คิดว่าเขาจริงจังกับคุณจริงๆไหมนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ Page of Cup ก็บอกเลยว่าตัวคุณเองนะคะ จริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมั่นคงนะ ยั่งยืน อยากที่จะ อ่า อยู่กันเป็นครอบครัวกับเขานะ อยากที่จะให้เขาแบบเป็นแฟนอย่างเปิดเผยนะคะ อยากที่จะสร้างอนาคตร่วมกันนะ แต่ว่ายังไงแล้วอะ ทัศนคติมุมมองในหลายๆข้อไม่ค่อยตรงกันนะ ทำให้เกิดปัญหา ทำให้เกิดประเด็นกันเกิดขึ้นได้นะคะ หรือว่าเขาไม่เป็นอย่างใจคุณนะ คุณกำลังคิดทบทวนความสัมพันธ์นะคะ สเตรงยังไงแล้วก็มองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังอยู่นะคะ ยังไงแล้วเขายังไม่ไปไหนนะ เอ่อ สเตรงขึ้นมาเนี่ย คุณเป็น safe zone ของเขานะ คุณเป็นอะไรที่ เป็นคนที่เขาเลือกแล้วอะค่ะ ว่ายังไงก็ต้องเป็นคุณนะ คุณเป็นคนที่เขาสามารถปรึกษาปัญหาได้ทุกเรื่อง คุณเป็นคนที่เวลาเขาไม่สบายใจเขาสามารถมาหาคุณได้นะ หรืออีกในนึงนะคะ ถ้าเขาเจ้าชู้มาหรือว่าเขามีใครมามากมายนะ เขาจะมาหยุดอยู่ที่คุณนะ ถ้าไพ่พลังงานนี้ขึ้นมานะคะ ก็บอกเลยว่าก็อย่างที่บอกเนาะว่าคนแข็งคนกับคนแข็งเจอกันนะคะ ยอมหักไม่ยอมงอนะ มันก็จะทำให้สถานการณ์ความรักอึมครึมได้นะคะ ในช่วงเมษายนนี้นะ ยังไงก็ใจร่มๆนะคะ สาดน้ำสงกรานต์กันก่อนเนาะ เพื่อให้มีชีวิตชีวามากขึ้น เพื่อดับความร้อนเนาะ ทำให้อ่ะ ใจเย็นมากขึ้น ทำให้มีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วค่อยคุยกันเนาะ สำหรับชาวมีนนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานความรักของคนรักของคุณนะคะ อ่า พลังงานคนรักของคุณคู่รักของคุณนะ ในช่วงสงกรานต์นี้ เขามีเกณฑ์พลังงานความรักเป็นอย่างไรบ้างคะ ไพ่ใบแรกนะคะ แปดไม้ อ่า คู่ที่โกรธกันนะ ยังไงเราก็จะกลับมาคืนดี return นะคะ สามถ้วยนะคะ ก็บอกเลยว่าความสัมพันธ์จะกลับมา happy ending อีกครั้งหนึ่งนะ สงกรานต์นี้มีการกลับมา return คืนดีกันเคลียร์ใจกันนะคะ ห้าถ้วย แต่ลึกๆแล้วก็ยังมีความหวาดระแวงอยู่ เขาก็ระแวงคุณอยู่นะ เขาก็รู้สึกเซ็งกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าอยากให้ทุกวันเป็นวันแห่งความสุขระหว่างคู่ของคุณนะ สิบเหรียญนะคะ ห้าดาบ The Star สามดาบ The High Priestess เก้าไม้ และ สิบดาบ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานคนรักของชาวราศีมีนนะคะ ในหลายๆคู่นะ ได้มีการกลับมา return คืนดีนะคะ มีทริปท่องเที่ยวนะ กระชับความสัมพันธ์ มีทริปเดินทางไกลกลับบ้านด้วยกันก็เป็นไปได้นะ เพราะด้วยพลังงานของแปดไม้เป็นพลังงานของการเดินทางของการท่องเที่ยวนะคะ หรือในช่วงนี้เขาอาจจะงานเข้างานเยอะต้องเดินทางบ่อยนะ เอ่อ แล้วมันทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ยังไงแล้วสามถ้วยนะ ในหลายๆคู่นะคะ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะ happy ending กันกลับมาเฉลิมฉลองปาร์ตี้กันนะ กลับมาเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ในหลายๆคู่นะคะ จะพบเจอกับปัญหาของรักสามเศร้านะ ปัญหาของบุคคลที่สามเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ามีทั้งสามถ้วยสามดาบและ The High Priestess ขึ้นมาบอกเลยว่าเขาอาจจะมีคนเข้ามาเตาะ มีคนเข้ามาดิว มีคนเข้ามาแอบชอบเขาในช่วงเดือนนี้นะ แล้วมันทำให้เหมือนกับเขาลังเลใจ เพราะว่าอะไร เพราะคนใหม่ที่เข้ามาอาจจะเอาใจเขามากกว่า อาจจะแบบว่า มันเหมือนกับว่าอะไรที่ใหม่ๆอะค่ะ มันก็ยังถูกอกถูกใจกันอยู่เนาะ หรือว่าคนใหม่อาจจะน่าสนใจมากกว่าในช่วงนี้ตอนนี้ก็เป็นไปได้นะ แล้วทำให้เป็นปัญหาเป็นประเด็นกับคุณนะคะ แต่ในหลายๆคู่ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นแค่เรื่องขัดแย้งกันระหว่างคุณกับเขาที่มีปัญหามีประเด็นกัน เพราะว่าทัศนคติมุมมองที่ไม่ตรงกันก็เป็นไปได้เช่นกัน หรือเขามีเรื่องราวให้คิดมากในความสัมพันธ์นี้นะ ที่เขาไม่กล้าพูด ที่เขาไม่กล้าเปิดเผยกับคุณนะคะ แล้วเหมือนกับว่าเก็บไว้จนเป็นปัญหากันก็เป็นไปได้เช่นกันนะ พลังงานของห้าถ้วยนะ เขาก็รู้แหละว่าคุณดีกับเขา เขาก็รู้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณรักเขาคุณดีต่อเขา แต่ว่าเหมือนกับอารมณ์ที่อารมณ์ร้อนของคุณและเขาที่มาเจอกัน แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันไม่หวานแหววอะ มันเหมือนกับว่าเขามาเจอคุณแล้วมันเกิดแต่ปัญหาที่ทะเลาะกัน หรือว่าเกิดปัญหาเกิดประเด็นหรือว่าทัศนคติมุมมองที่ไม่ตรงกันต่างๆนะคะ มันทำให้เขาก็รู้สึกไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้เช่นกัน หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้นะคะ มันอึมครึมไม่ชัดเจน มันไม่สดใสเท่าที่เขาอยากจะให้มันเป็นไปนะ สิบเหรียญเข้ามานะคะ ก็บอกเลยว่าเขาอยากที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์มั่นคง อยากที่จะมีความสุขในความรักความสัมพันธ์นะ แล้วก็อยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นกัน และเขาก็มีเกณฑ์รับโชครับทรัพย์ในช่วงสงกรานต์นี้นะ พลังงานของสิบเหรียญขึ้นมาที่เขานะคะ ก็บอกเลยว่าถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเขาค่อนข้างที่จะดี perfect เลยนะในเดือนนี้ ถ้าเป็นเรื่องรักก็จะมีประเด็นกันระหว่างคุณกับเขา หรือว่าอาจจะเป็นประเด็นของรักสามเศร้าก็ได้เนาะ อย่างที่ Mika บอกไปนะคะ หรือเป็นประเด็นที่คุณกับเขามีเรื่องมีราวมีปัญหากัน ความที่มันไม่เข้ากัน ความที่ไม่เข้าใจกันเยอะแยะมากมายนะ เราเคลียร์เราแก้ไขนะคะ ก็บอกเลยว่าพลังงานของห้าดาบขึ้นมานะ ยังไงเราก็จะมีปัญหาที่จะทะเลาะกันเกิดขึ้นได้นะ ยังไงแล้วขอให้ใช้เหตุผลมากกว่าการใช้อารมณ์นะคะ เพื่อจะไม่ให้ปัญหานี้เกิดขึ้นนะ อ่า เดอะสตาร์นะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่เขามีเสน่ห์นะ เขามีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมากกว่าช่วงอื่นๆนะคะ เหมือนกับว่าช่วงเนี้ย เวลาเนี้ย ออร่าเขามันขึ้นมาจับ ทำให้มีคนเข้ามาเตาะ มีทำให้มีคนเข้ามาแอบชอบเขาก็เป็นไปได้เช่นกัน ถามว่าพลังงานของเขา เขาก็ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ให้มันยังสามารถดำเนินไปได้ต่อนะ เขาก็ไม่ได้อยากที่จะ move on เขาก็ยังไม่ได้อยากที่จะปล่อยมือออกจากคุณนะคะ เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นหรือว่ามีคนเข้ามาเนี่ยมันเป็นบททดสอบระหว่างคู่ของคุณนะ ถ้าคุณรักกันมากพอ ถ้าคุณมั่นใจกันมากพอ เชื่อใจกันมากพอนะคะ จับมือกันข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปนะ มองว่ายังมีหนทางยังมีลู่ทางนะคะ ก้าวไม้เข้ามาก็จะพบกับปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆ ทะเลาะกันเรื่องเดิมๆนะคะ เหมือนกับว่ายังไงแล้วรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์ แต่ก็ไม่อาจที่จะปล่อยมือได้นะคะ เพียงแต่ว่าก็มีเรื่องให้ปวดหัว มีเรื่องให้เป็นประเด็นกันนะ พลังงานของสิบดาบเข้ามานะ ก็บอกเลยว่าเครียดกดดันนะคะ ในหลายๆด้านตอนนี้สำหรับเขานะ มองว่ากดดันมาทั้งที่เป็นเรื่องงาน ทั้งที่เป็นเรื่องส่วนตัว แล้วก็เหมือนกับว่าสภาวะแวดล้อมรอบๆตัวเขาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกเครียดรู้สึกกดดันนะ และอีกในนึงนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้บอกเลยว่ามีปัญหาเข้ามาถาโถมนะในคู่ของคุณนะคะ เขาก็เครียดคุณก็เครียดนะ ยังไงแล้วก็ถ้ายังรักกันอยู่นะ ถ้ายังแบบเขาเรียกอะไรอะใจเรามั่นคงต่อกันนะคะ จับเข่าคุยกันไปเลยนะคะ เคลียร์ใจกันไปเลยนะ เพื่อไม่ให้มันมีปัญหาไม่ให้มันมีประเด็นของบุคคลที่สามเกิดขึ้นนะ เคลียร์ให้จบนะคะ เพื่อจะได้เอ่อ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันราบรื่นอ่ะ ไม่ให้มันเป็นปัญหาคาราคาซังเนาะ ยังไงเราก็ต้องใช้เหตุผลด้วยนะคะ ถ้าใช้อารมณ์แล้วยังไงเราก็จะเป็นเรื่องเป็นราวกันนะ ค่ะ ยังไงแล้วมิกาจะขอเปิดไพ่ต่อให้นะว่า พลังงานของไพ่ต้องการจะบอกอะไรกับคุณคะ ขอสามใบนะคะ ขอคำแนะนำจากพลังงานของไพ่นะคะ Eight of Wands นะ Eight of Pentacles และ The Moon ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วนะคะ ยังตัดกันไม่ขาด ยังกลับมาคืนดี ยังกลับมาเริ่มต้นใหม่กันนะ เหมือนกับว่าได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ เอ่อ ต้องการให้คู่ของคุณนะคะ มองข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆนะ เอ่อ จับมือกันให้แน่นๆนะคะ แล้วก็พยายามที่จะคุยกันเคลียร์ใจกันนะ เพราะว่าความรักคู่ของคุณยังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะ ยังพร้อมที่จะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันเคลียร์ใจกันเพื่อให้ปัญหาต่างๆมันคลี่คลายนะคะ The Moon นะ อย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะ อย่าหวาดระแวงในความสัมพันธ์นะ เปิดใจคุยกันเคลียร์ใจคุยกันนะคะ อะไรที่เขาไม่ชอบ อะไรที่คุณไม่ชอบนะ หาตรงกลางหาข้อยุติกันนะคะ เพื่อจะให้ความสัมพันธ์นี้สามารถดำเนินไปต่อได้ เพราะว่ายังมีพลังงานบวกอยู่นะในคู่ของคุณนะคะ ยังไงก็ขอเอาใจช่วยชาวราศีมีนนะ ยังไงเราก็ ขอให้ทำใจร่มๆนะคะ เคลียร์ใจกันคุยกันแก้ไขปัญหาร่วมกันนะ ถ้ายังรักกันมากพอนะคะ จับมือกันให้แน่นๆนะคะ แล้วก็ข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆนะคะ ยังไงมิกะขอเอาใจช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ